คุณกำลังฟังนักสังคมตัวดีพอดแคสต์
สวัสดีค่ะเล่าสู่กันฟังเพื่อสังคมสร้างสรรค์และชีวิตที่ดีกว่ากับระรินทิพย์เพชรเจริญนักสังคมตัวดี EP นี้อยากชวนทุกท่านเข้ามา พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สื่อบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่ง เราได้เชิญ ผู้ที่คร่ำหวอดการใช้สื่อมามากกว่า 20 กว่าปีค่ะ คุณระรินธร เพ็ชรเจริญ คุณเก่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจ ในขณะนี้นะคะ ในสื่อไวรัลเนี่ยเขาก็ พูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนพิการที่ต้องเลี้ยงดูยาย ซึ่งอายุมากแล้วก็ มีโรคประจำตัวเนาะแถมมีหนี้สิน โดยการที่เขาเนี่ยออกไปใช้สื่อออนไลน์ขายดอกไม้หารายได้ ซึ่งทำให้คนได้รู้จักเขา
อืม
อุดหนุนของสินค้าของเขานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนพิการด้านสติปัญญา แต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้ตามบุคคลปกติ แต่ว่าอาจจะดูแตกต่างนิดนึงในฐานะเขาเป็นกลุ่มบุคคลพิเศษ คราวนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่า อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเสียชีวิตจากการดื่มเหล้า ดื่มสุราเกินขนาด เท่าที่เราเห็นจากข่าวนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้เสียชีวิต
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการขุดคุยเพิ่มขึ้น พอเสียชีวิตปุ๊บก็ทำให้เห็นว่าไทม์ไลน์ชีวิตในอดีตเนี่ย มีบุคคลกลุ่มหนึ่งก็ ใช้ หรือทำร่วมกันไม่แน่ใจนะคะ เป็นสื่อที่เอามานำเสนอโดยมีคนกลุ่มคนพิเศษคนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวนำเรื่อง แต่มันก็จะมีดราม่า เหมือนกันนะเช่นเรื่องของการ ถูกมองจากคนที่อยู่ในสื่อทั้งหลายที่เป็นนักใช้สื่อทั้งหลายมองว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องของการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า การที่แกล้งหรือทำเป็นคอนเทนต์ที่มันตลก แต่เอาคนพิการคนนี้มาเป็นตัวนำเรื่อง อันนี้ค่ะในฐานะที่คุณเก่งก็คร่ำหวอดเรื่องสื่อมานานเนาะมองเรื่องนี้ยังไงคะ
การที่ทุกวันนี้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันมีความหลากหลายเนาะมันมีหลาย channel หลาย
อืม
หลายการใช้งาน แล้วก็การพยายามสร้างคอนเทนต์บางอย่างเพื่อสร้างความบันเทิง
อืม อืม
ก็เป็นที่ยอมรับเพราะว่าได้รับการ Follow เยอะเนาะได้รับไลค์ได้รับอะไรก็ต่าง
ค่ะ
ก็สร้างตัวตนในพื้นที่แพลตฟอร์มนั้นได้ง่าย แต่ประเด็นที่คุณกบกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือการ ใช้บุคคลซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางเนาะเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคมกลุ่มหนึ่ง
อืมอืม อืม
ซึ่งเราก็เป็นที่ทราบกันดีว่าน่าจะหมายถึงกรณีไหนที่กำลังเป็นกระแสข่าวณปัจจุบัน บุคคลท่านนี้เนี่ยหรือน้องท่านนี้ลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความกตัญญู นะพยายามที่จะ
อืม
เดิมทีเขาก็ใช้สื่อออนไลน์เนี่ยในการที่จะสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
อืม
ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ ก็คือเป็นการเปิดพื้นที่ก็คือการขายของออนไลน์ทั่วไป
อืม ค่ะ
แม้จะเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นเด็กพิเศษ แต่ก็มีทักษะในการที่จะสร้างตัวตนจนมีผู้ติดตาม แล้วก็ให้ความเมตตาในการที่จะช่วยซื้อข้าวซื้อของทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ แต่พออีกประเด็นหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็มีการนำน้องเนี่ยไปทำคอนเทนต์ ที่ใช้ความรุนแรง
อืมอืม
นะเพื่อที่จะเรียกยอดไลค์เรียกผู้ติดตามเรียกอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการใช้สื่ออย่างไม่สร้างสรรค์
อืม
เพราะประเด็นที่หนึ่งคือ
อืม
เป็นการด้อยค่าคนคนหนึ่ง
อ่าค่ะ
มันเป็นการด้อยค่าคนคนหนึ่งนะคะทำให้เขาเนี่ยเสียคุณค่า
อืม
แม้จะเป็นการทำเพื่อความบันเทิงด้วยความสมัครใจหรือไม่ก็ตาม เกิดเสียงหัวเราะเกิดอะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยจนมันเกิดความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต เพราะมันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเริ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แหละค่ะที่มันเป็นสิ่งที่สังคมควรจะแบบคล้ายๆแบนอ่ะไม่ควรจะไปสนับสนุน
อืม
คอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันทำให้สังคมเนี่ยมันมีความคุ้นชินเคยชินกับความรุนแรง
อืม
อันนี้ทำให้น่ากังวล
อืม เมื่อกี้คุณเก่งพูดถึงว่าเคยชินนะมันก็น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่าเอาถ้าว่าเอาแบบทั่วๆไปนะสังคมไทยเนี่ยก็ชอบดูอะไรที่มัน เป็นแบบบ้านๆไหม
เคยมีการสะท้อนเนี่ยหลายครั้งสำหรับผู้จัดละครเนาะคือการทำละครป้อนสังคมเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการใช้ความรุนแรง
อืม อืม
ในละครเรามักจะเห็นการตบตีเพื่อแย่งผู้ชายบ้างแหละแย่งสมบัติแย่งอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีกิริยาความก้าวร้าวแล้วเราก็จะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับในรั้วโรงเรียนเราจะเริ่มเห็นเด็กผู้หญิงไปนัดตบตีกัน
อืม อืมอืม แย่งแฟน
แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ประจานกัน
อ่า อืม
โดยที่เด็กเนี่ยไม่รู้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ผิดกฎหมาย หนึ่งผิดกฎหมายเรื่องของการทำร้ายร่างกายไม่พอยังผิดกฎหมายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วยซ้ำเพราะเป็นการ
อืม อืม
เอาคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยขึ้นบนพื้นที่ออนไลน์เนาะมันก็ผิดกฎหมาย PDPA อะไรหลายอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอันเนี้ยเด็กเนี่ยไม่ได้รู้เท่าทันเลยเนาะแล้วก็ไปทำเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
แหมถ้าคุณเก่งถามหน่อยนะถ้าละครมันแบบอะ อะไรละครคุณธรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะมีแต่แบบธรรมดาเรียบง่ายถามว่าใครจะสนใจมันก็ไม่ดึงดูดถูกไหมมันก็เป็นเรื่องของการขายถามว่าถ้ามันมีอุปสงค์อุปทานความต้องการที่จะเสพ สื่อแบบเนี้ยแล้วถ้าเขาไม่ผลิตมาแล้วถามว่าจะขายได้เหรอ
ก็ค่ะ ข่าวประเภท อาชญากรรมข่าวที่เป็นชาวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
80-90% นะคะหรือก็อาจจะใกล้เคียงกับข่าวการเมืองนะเพราะมีความสำคัญเรื่องของการพัฒนาประเทศ
อืม ค่ะ
แต่ว่าข่าว ใน part ดีๆอะ part ที่เรื่องจิตอาสาเรื่องอะไรเงี้ยก็จะเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเพราะคนไม่ค่อยอยากจะชมข่าวแบบนี้
อืม
ถูกแล้วค่ะเป็นเรื่องของความต้องการของตลาดเนาะสื่อก็ต้องผลิตอะไรที่มาตามตลาด แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกัน ถ้าเราพยายาม ปิดเขาเรียกว่าพยายามเผยแพร่ในพื้นที่ข่าวดีๆ ให้เพิ่มมากขึ้น
อื ค่ะ
นะมันก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึก ใจฟูมากขึ้น
อืม
ถูกไหมเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าหลายหลายครั้งที่เราไปพูดคุยกับผู้เสพเนาะผู้เสพหลายคนเริ่มเบื่อข่าวในพื้นที่ของฟรีทีวี
อ่าค่ะ
เพราะเขาเริ่มเบื่อกับการถูกยัดเยียดข้อมูลที่เป็นเชิง negative มากขึ้นเขาก็เลยหันไปดูคอนเทนต์ประเภทสื่อออนไลน์มากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่เขาจะได้เสพอย่างที่เขาต้องการ เช่นเขาอาจจะอยากฟังธรรมะเขาอาจจะอยากดูข่าวของคนที่ไปช่วยเหลือหมาแมว
อืม
คนที่ทำงานจิตอาสาอาจจะอยากไปเสพข่าวที่มันดีมากขึ้น
อ่า
เพราะมันเป็นพลังงานที่ทำให้เขาเนี่ย มีกำลังใจ มีความหวัง มีความสุขกับการเสพข่าวแบบนั้น เหมือนกันค่ะเก่งเองเนี่ยขณะเป็นคนที่ผลิตข่าวเนาะทำข่าวต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งทำงานด้านสื่อคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยบางวันที่เราต้องการพลังงานดีๆ ในการคิดสร้างสรรค์น่ะก็จะไม่ดูข่าวพวกอาชญากรรมข่าวรุนแรงข่าวเลยเพราะว่าข่าวพวกนี้มันทำให้จิตใจเราหดหู่
อืม อืม
มันทำให้สมองเราเนี่ยไม่สามารถไป create งานที่มันเชิงสร้างสรรค์หรือพลังงานบวกได้
การดูซ้ำดูซากอะว่าไงเนาะการเสพซ้ำเสพซากมันก็ทำให้เราเปลี่ยนเขาเรียกฝังชิปใหม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมได้อันนี้โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวแต่จะบอกว่าเมื่อกี้คุณเกมบอกว่ามีทางเลือกสื่อเยอะแยะออนไลน์ซึ่งทางเลือกสื่อเหล่านี้เชื่อว่าควบคุมยาก
อืม อืม
ถูกไหมคะแล้วก็
ใช่ใช่
การที่เราจะสอนบุตรหลานหรือไปดูลูกหลานว่าเฮ้ยวันหนึ่งใช้สื่ออะไรบ้างเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่หลายคนนะที่ตามไม่ทันโลกไอทีสมัยเนี้ยก็ใช้สื่อไม่เป็นอีก
อืม
จะเข้าไปใช้ทีก็เปิดไม่เป็นอาจจะทำไมคะแล้วถามว่าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงล่ะในการที่จะแก้ปัญหาเราเนี่ย
เขาก็ชอบแหละชาวบ้านตบตบตีตีเราก็ไม่ได้ห้ามหรอกอารมณ์คอนเทนต์แบบนั้นแต่มันควรสอดแทรกเรื่องของความเป็นจริงเช่นไปตบเขาอะ
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ต้องถูกดำเนินคดีมันต้องถูกจับมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย แล้วคุณเก่งสังเกตไหมละครไทยไม่ค่อยเน้นมีตำรวจจับ
ไม่เน้นมันไม่
เออแต่เน้นบางที่อาจจะใช้แบบเวรกรรมความเชื่อทางเวรกรรม
คือเรา อ่า สุดท้ายคือละครคือพระเอกเนี่ยพระเอกก็
เออ
happy ending ตัวร้ายก็อาจจะไปนั่งร้องไห้กิ๊กกักบ้าบออะไรก็ว่าไปแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเราไปตบเขาไปตีเขาอ่ะเขาดำเนินคดีกับเราได้ถูกไหมมันเห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้คือการให้ปัญญา
เออ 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 อืมอืม
เออไม่ใช่ว่าคุณจะไปจิกหัวเขาหรือแม้กระทั่งคุณไปทำร้ายกันแล้วคุณถ่ายคลิป
อืม อืม
ไปเผยแพร่หรือไปแบล็กเมลเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่ามันมีกฎหมายตัวไหนที่จะถูกดำเนินคดีกับคุณ
อืม
digital footprint ที่มันเกิดขึ้นมันจะส่งผลยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพวกนี้มันควรถูกสอดแทรกเข้าไปหลังจากที่คุณพยายามที่จะ สร้างบิวอารมณ์ในเชิงละคร เหมือนกันคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลก็เหมือนกันคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหนก็ได้แต่คุณต้องให้ปัญญามันสอดแทรกไปด้วยให้ความเป็นจริงให้ข้อเท็จจริง
อืม อืม
การนำผู้เปราะบางทางสังคมเนี่ยไปสร้างคอนเทนต์
อืม
จนเกิดผลกระทบถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราจะสังเกตว่าด้วยการที่พื้นที่ข่าวก็ตามหรือสื่อต่างๆก็ตามเน้นการให้ความรุนแรงแล้วมองเป็นเรื่องขำขัน
อืม อืม
มันคือการสร้างความเคยชินทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ก่อนนะเราดูข่าว
อืม
แค่อาชญากรรมเล็กน้อยเรายังรู้สึกหดหู่ตกใจเดี๋ยวนี้ที่โอ้โหแบบ
ค่ะ
กระหน่ำซ้ำเข้าไปรายละเอียดลงไปถึงขั้นกระบวนการขั้นตอนฆ่ากันยังไงเลยคือแบบนี้มันควรต้องตัดออกมันควรพูดถึงแค่พฤติกรรมของความใช้รุนแรงอย่าไปลง
อืม
detail มากเพราะมันจะกลายเป็นการเลียนแบบได้เนาะ
หมายถึงว่าการนำเสนอในเชิงพฤติกรรมเนี่ยมันก็มีส่วนดีเพื่อให้คนที่เขาไม่รู้เขาจะได้รู้เท่าทันแล้วเฝ้าระวังถูกไหมคะ
ใช่เพื่อให้คนตระหนักรู้ อ่า
แต่ไม่ได้หมายถึงไปเน้นขยี้ว่าโหซูมหน้าซูมตาลงในเชิงแบบ
ใช้อาวุธยังไงไปอะไรเงี้ยโอเคอย่างเก่งเนี่ยเวลาเดี๋ยวนี้เวลาดูข่าวอ่ะจะดูแบบแค่ให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่มัน อ่า ค่ะ
เช่นมีการฆ่ากันฆ่ากันแบบไหน
อืม
พฤติกรรมเป็นไงเช่นอ๋อผู้หญิงถูกทำร้ายเนี่ยเพราะไปอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวอ่ะแบบเนี้ยเราก็ต้องไปจี้ค่ะว่าพื้นที่แบบนี้ผู้หญิงก็ไม่ควรไป
อืม ค่ะ ที่ที่เสี่ยง
ที่มันมีพื้นที่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเมื่อพูดปุ๊บจินตนาการมันเกิดมันเป็นธรรมชาติ
อืมค่ะค่ะ
พูดปุ๊บมันก็คิดตามพูดปุ๊บมันก็คิดตามดังนั้นเนี่ยการที่เราจะฝังหัวคนอ่ะมันต้องพูดภาพที่มันเกิดประโยชน์
คุณเก่งพูดแล้วนึกถึงหนังต่างประเทศที่มันมีวิธีการปล้นหรือฆ่าโดยใช้อาวุธแบบไหนก็ตามนะแล้วลง
อืม
detail จนมีหลายข่าวที่ว่าเด็กเสพแล้วก็เอาไปทำตาม
เอาไปทำตาม
แล้วก็เลยเลียนแบบแบบนั้นเลยถูกไหมคะ
ใช่เราต้องยอมรับว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลมากเพราะว่า
อืม
โดยปกติเนาะสัดส่วนเนาะฟังอ่านเขียนพูดนะภาพเนี่ยทำให้เราจำได้มาก
อืม อืม
เวลาพูดมาจินตนาการมันก็เกิด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสื่อจึงมีอิทธิพลต่อการเขาเรียกว่าภาพ ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับคนเสพสื่อ
ค่ะ
คนเสพสื่อดีๆเขาก็จะมักมี วิธีคิดชุดความคิดแบบหนึ่งคนที่เสพข่าวรุนแรง
อืม
วันนี้เสพรุนแรงระดับหนึ่ง ก็ชินชาก็อยากที่จะดูความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการที่
อืม
การนำเสนอภาพความรุนแรงบวกไปกับความบันเทิงมันยิ่งทำให้คนชินชาว่าอ๋อต้องทำแบบนี้สิมันถึงจะแบบมีคนตามมีคนชอบมีคนอะไรมันก็จะยิ่งทำให้สังคมเนี่ยมันยิ่งใช้ความรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อย
อืม คุณเก่งพูดแล้วเนี่ยเราทำให้นึกถึงจริยธรรมของการนำเสนอสื่อ
ๆใช
ซึ่งตอนนี้คนที่ใช้สื่อเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนที่เรียนจบด้านสื่อแล้วทำสื่อเท่านั้นชาวบ้านทั่วไปหรือใครก็ได้ที่มีมือถือแล้วอัดได้ถูกไหมคะแล้วลงสื่อโซเชียลได้เลยคราวนี้มีอีกคำหนึ่งที่พูดถึงใช้ปัญญาในการวิเคราะห์แยกแยะคราวนี้ปัญญาคนอ่ะดิฉันเชื่อนะว่า
่ อืม
มันน่าจะไม่เท่ากันมาอยู่ที่ระดับความรู้ความเข้าใจแล้วก็เรื่องของประสบการณ์คุณเก่งมีข้อแนะนำตรงนี้ยังไงคะ
คนผลิตสื่อทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงจริยธรรม
อืม
มันดูจับต้องยากมันดูแบบอะไรเงี้ยเอาแค่ว่าคุณรับผิดชอบต่อสื่อของคุณยังไง
อ่า อืมค่ะ
ใช้คำว่าความรับผิดชอบดีกว่า
ค่ะ
คือเมื่อเราเผยแพร่ไปปุ๊บเนี่ยมันมีคนที่เสพดังนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนเสพแน่นอน
อืม อืม
คุณต้องแสดงความรับผิดชอบต่อคอนเทนต์ของคุณ
อืม
ถ้าเมื่อคอนเทนต์ของคุณไปสร้างความเสียหายคุณต้องกล้าออกมายอมรับและแก้ไขกับในมุมของคนเสพคนเสพเนี่ย
อืม
มันเป็นรสนิยมจริงๆเนาะบางคนก็จะชอบอะไรที่
เออ
หัวเราะเฮฮาบางคนก็จะชอบอะไร
ไร้สาระชอบความรุนแรงชอบแบบ
ใช่
มีทะลึ่งตลกโปกฮานิดนึงใช่ไหมคะ
อ่า คือมันเป็นรสนิยมอย่างเช่นแม้กระทั่งเรื่องของธรรมะ
จะยังไง ค่ะ
บางคนก็ชอบเสียงธรรมะแบบ hardcore ต้องด่าต้องเสียงดังต้องโถนตีหัวต้อง
อันนี้เริ่มแล้วนึกถึงใครบางคน
<laughs> แต่ว่าบางท่านก็จะชอบไปฟังแบบพระอาจารย์เทศเบาๆเทศนิ่มๆสอนเรื่องธรรมะไปคนชอบ
<laughs> เออ อืมนิ่มๆ อืม
hardcore ก็ไม่ชอบฟังพระอาจารย์พระเทศละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่คุณเก่งเชื่ออย่างนึงว่าเปลี่ยนได้คนเราเปลี่ยนได้นะคะในช่วงเวลาในชีวิตหนึ่งถูกไหมคะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนยังไงทำให้เขาเริ่มคลิก
ถามว่าคนตัวเราเองเราจะป้องกันตัวเองจากการเสพข่าวยังไง
ปิ้งอย่างเงี้ย เบี่ยงเบนความสนใจอ่ะอันดับที่หนึ่ง
อ่า เปลี่ยนไปซะไม่ได้ไปสนใจภาพ
อ่า ไปสนใจเรื่องอื่นแทน
อย่าไปขยี้มันเช่นโหเขาแทงกันไม่ต้องไปถึงขั้นอยากรู้มันแทงกันตรงไหนบ้างเลยก็รู้แค่ว่าแทงจนเสียชีวิต
อ่าอืม อืม
การแทงกันเกิดจากอะไรเช่นต้นตอของปัญหาเอาทะเลาะกันเรื่องหนี้สินแสดงว่าปัญหาหนี้สินเริ่มเป็นปัญหารากเหง้าของสังคมชุมชนนั้นไหมหรือว่ามันเกิดจากอะไรอย่างหลังๆเนี่ยเราจะเห็นการทำร้ายร่างกายในชุมชนเนี่ยเกิดจาก
อืม เสพยา
แล้วก็
มามึนเมา
ผู้ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาทางจิตเภท
อ่า อ่าส่วนหนึ่ง
ไม่ได้รับยาอะไรอย่างเงี้ยคลุ้มคลั่ง
ค่ะ หรือนั่งทานเหล้ากันจนหมดก็เลยสติสัมปชัญญะก็ทะเลาะกันเอง
ค่ะก็ทะเลาะกันฆ่ากันคือเรื่องแบบนี้นั่นหมายความว่าในชุมชนนั้นเนี่ยมันจะต้องได้รับการคุ้มครอง
นะ อืมอืม
ปกป้องอะไรอย่างเงี้ยหรือการเข้าไปดูกรณีบางกรณีเช่นพูดอย่างคุณกบพูดถึงเรื่องของกลุ่มเปราะบางใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน่วยงานไหนที่ต้องเข้าไปดูแลมีกฎหมายตัวไหนเฉพาะไหม
อืม
ต้องเอาเรื่องพวกนี้ออกมาเผยแพร่เยอะ
คือใช้สื่อแบบสร้างสรรค์อย่างที่ว่าคือ
ๆอืม
พยายามมองอีกมุมหนึ่งเพื่อในเชิงป้องกัน
ใช่คือ
ถูกไหมคะแล้วก็ให้ความจริง
ใช่
ให้สะท้อนความจริงแล้วก็บอกว่าถ้าจะต้องแก้ปัญหาต้องทำยังไงแบบนี้ใช่ไหม
อืม เวลาเราทำสื่อเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ยมันควรจะพูดในความเป็นจริง
อืม
พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายจริงๆที่มันจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่จะกระทบตัวเรา
ค่ะ
เช่นเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ กลุ่มผู้เปราะบางเนี่ยการที่ทำคอนเทนต์ไปแล้วมันควรจะบอกด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มผู้เปราะบางเนี่ยเขาเป็นยังไงใช่ไหม
อืม อืม
มีกฎหมายตัวไหนที่คุ้มครองเขาบ้างอะไรที่เราจะไปละเมิดเขาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคืออันเนี้ยพอคนเสพปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเอ้ยเราทำแบบนี้กับเขาไม่ได้นะเราควรจะสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาเขายังไง
อืม ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้สังคมมันค่อยๆฟื้นฟูหรือว่าเยียวยาหรือช่วยเหลือกันมากขึ้น แต่ก็อีกค่ะมันก็อยู่ที่คนเสพอีกคนเสพพอทำคอนเทนต์นี้ไม่เอาไปเลื่อนดูคอนเทนต์นี้มัน
อืม ค่ะ มันไม่ถูกใจอ่ะมันไม่มัน
ไม่ถูกใจซึ่งอันเนี้ยมันต้องคิดว่าในมุมเหมือนคิดว่ามันต้องลดทอนพื้นที่สื่อ
<laughs> อืม
การนำเสนอสื่อร้ายๆสื่อ hardcore ที่มันแบบใช้เปอร์เซ็นต์พื้นที่ข่าวมากๆหรือพื้นที่สื่อเยอะๆเนี่ยต้องถูกควบคุมและลดปริมาณลงอย่างน้อยต้องให้ balance กับสื่อที่เป็นสื่อเชิงสร้างสรรค์เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเรารู้ว่าการตอกย้ำซ้ำๆการฉายซ้ำการผลิตซ้ำการบันทึกซ้ำเนี่ยมันส่งผลแน่นอน
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเราถูกยัดเยียดความรุนแรงมากๆด้วยเปิดช่องไหนก็เจอแต่ความรุนแรงเนี่ยเราก็จะติด
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราถูกบังคับให้ดูแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน
อืม โอเค มาถึงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะชวนคุณเก่งมาคุยถึงสื่อ กฎหมายบางตัวที่เกี่ยวกับสื่อดีกว่าเพราะฟังแล้วมีความน่าสนใจอย่างน้อยเราจะได้เผยแพร่ให้กับผู้ฟังหรือผู้ชมได้เข้าใจ ในการใช้งานเช่น PDPA คืออะไร กับอะไรนะสื่อ
พรบคอมพิวเตอร์
ภาพยนตร์ อย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งเรื่องนี้มันกระทบง่ายถูกกล่าวหาถูกกล่าวโทษถูกดำเนินคดีได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ถามว่าจริงๆอย่างนี้ไม่ใช่นักกฎหมายที่จะมาพูดเรื่องนี้ได้ชัดเจนนะคะต้องอ่านคุณกบอาจจะต้องไปหาผู้ที่
ค่ะ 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 เอาในแง่ของผู้ใช้งานดีกว่าแล้วก็
แต่ว่าถ้าในความตระหนักรู้ต้องใช้ว่าความตระหนักรู้เช่นเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบคอนเทนต์ของเรายังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกฎหมายตัวไหนตัวเราต้องระวังยังไง
อืม
ถึงแม้เราจะไม่ได้ถูกพูดในคอนเทนต์นั้นแต่ตัวเราก็ต้องพึงระวังว่าอ๋อคอนเทนต์อย่างนี้
ค่ะ
อาจจะกระทบกับกฎหมายฉบับนี้หรือตัวนี้แล้วทำให้เราได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ
อืม รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ